สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัวล้อ TE สามสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นงาน M-Maxx นะครับ เป็นงานจีนนะครับ M-Maxx ล้อจะเป็น TE สามสิบเจ็ด นะครับ ขอบ สิบแปด กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ นะครับ เป็นสีดำเงาเลยนะ เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็เป็นเลเซอร์สีขาวนะครับ สวยมากๆเลยนะ ตัวนี้ไม่ใช่ล้อเบา แล้วก็ไม่ใช่ล้อโบฟอร์ม flow forming นะครับ ไม่ใช่นะครับ ตัวล้อเป็นสีดำเงานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะ นี่นะครับ จะเป็นสีดำเงานะครับ มีปั๊มเลเซอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงขอบด้วยนะ ค่อนข้างที่จะแบบสเกลล้อแท้มากนะ แล้วก็มีปั๊มครบทุกจุดเลย เฮ้ย ตัวนี้ปั๊มครบจริงนะ แบบครบเลยอะ่ะ ตรงนี้ก็เนียนกริบเลยนะครับ ตัวนี้ปั๊มครบนะครับ ก้านจะเป็นก้านยกนะครับ TE สามเจ็ด เอส ยู วี เป็นก้านยก standard อยู่แล้วนะครับ ตัวขอบก็จะเป็น step สองชั้นเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็น step สองชั้นเลยนะ เห็นไหม เป็น step สองชั้น สีจะเป็นสีดำเงาทั้งตัวนะครับ ทั้งก้านแล้วก็ขอบจะเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะครับ เบ้าลึกมากนะ ความลึกของเบ้านะครับ อ่า นะ สวยมากๆเลยนะ ตัวนี้ ใครที่แบบสาย เอส ยู วี แล้วอยากได้โทนดำ ผมว่าตัวนี้สวยนะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่มองหาตัวนี้อยู่ ในตัวนี้ราคางบอยู่ที่แค่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมใส่พร้อมส่งฟรีนะครับ พร้อมใส่พร้อมส่งฟรีเลยนะครับ ตัวนี้ สวยมากๆนะ ก็สนใจสอบถามได้เลยนะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ
Perfect.